สวัสดีครับ
สวัสดีครับคิดถึงพวกเรากันไหมครับ
ถ้าคิดถึงพวกเรานะครับ ก็มาร่วมเล่นกิจกรรมลุ้นรับรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นแบบนี้นะครับผม
ครับผมกติกาง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เลือกช็อปกับ Lazada 12 12 นะครับพร้อมทั้งแคปรายละเอียดโปรโมชั่นส่วนลดสุดคุ้มของคุณมานะครับแล้วแชร์มาที่ Twitter นะครับพร้อมกับเขียนเหตุผลว่าส่วนลดหลายต่อเนี่ยดียังไงพร้อมติด Hashtag Lazada 12 12 BWGift ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ และใครที่เขียนได้โดนใจกรรมการมากที่สุด 20 ท่านนะครับ ก็รับรูปโพลารอยด์แบบนี้พร้อมลายเซ็นพวกเราเลยนะครับ
ครับ
ประกาศผลวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ ทาง Twitter นะครับ
ครับผมและวันนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปอย่าลืมมาดูคลิป Q&A 12 คำถามที่พวกเราเลือกมาตอบกันด้วยนะครับทาง Twitter ของ Lazada ครับผม
ใช่แล้วครับ และคำถามของใครจะถูกเลือกนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ทาง Twitter นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับ และอย่าลืมนะครับมาช็อปกับ Lazada 12 12 เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีกันด้วยนะครับเจอกันครับ
ผมแนะนำต้นคริสต์มาสเลยละกันผมอยากได้อยู่พอดีนะ
สำหรับใครที่มีแมวนะครับก็แนะนำเป็นน้ำพุแมวแล้วกันน้ำพุแมวมีเยอะๆแมวจะได้กินน้ำบ่อยๆครับ ตอนนี้ติดDie for You ครับ The Weeknd ฟัง ซ้ำๆมาพักหนึ่งแล้ว
ฟัง Justin Bieber บ่อยมากช่วงนี้ครับ ทั้ง playlist เลย
Justin Bieber ครับ
นี่พี่ไบร์ทชอบ
เป็นคน ผมเป็นคนชอบกินอะไรที่มันมีรสชีส มันมีรสชีส
ใช่
ใช่มันมีรสชีสแล้วมันรู้สึกว่า Young Love มันเป็นแบบชีสที่ผมชอบ
มันนัวๆใช่ไหมอืม
มันนัวๆเป็นคนชอบกินอะไรมันนัวๆแล้วแบบติดเค็มนิดๆประมาณนั้นครับชอบ
อืม
Young Love สุดครับ
กะเพราหมูสับไข่ดาวครับ
กินกับ เกาเหลาน้ำตกเนื้อครับ
อืม
ดี
ยังเลยครับแต่ว่าเป็นความลับความลับผมจะจัดชุดใหญ่
รอดู
เป็นหมอนใบใหญ่ๆใบหนึ่ง
ก็ยังดี ไก่งวง
เออคิดเหมือนกันเลยจะตอบเหมือนกัน
ไก่งวง ตัวใหญ่ๆแล้วก็แบบยัด
ไก่งวง ยัดอะไรเข้าไป
เครื่องเทศ ยัดไส้ต่างๆพี่คิดเหมือนกันว่าแบบว่าจะทำอาหารกินเอง วันคริสต์มาสครับ
อืม
แบบคนละ feel ถ้าช่วงนี้ผมชอบกลางวันครับรู้สึกมีอะไรทำเยอะกลางคืนจะเน้นพักผ่อนมากกว่า
ช่วงนี้ผมชอบกลางคืนผมอยากพักผ่อนผมอยากนอน
ครับ ลีกไหนครับ <laughs> ตอบ safe safe ละกันนะครับคิดว่า ลีกฝรั่งเศสปารีสต้องได้แน่นอนครับ
โอ้ไม่รู้เลยอะเชียร์ บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ไทยลีกไทยลีกไทยลีก
ไทยลีกไทยลีก
ต้องถามพรุ่งนี้แล้วแหละ ไม่น่ามาถามไบร์ทกับวินเลย ปีหน้าแหละครับ
อืม
มีไปอยากไปเที่ยวแล้วอยากไปญี่ปุ่น
อยากไปเที่ยว ใช่อยากไปต่างประเทศ
เอออยากไปญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าได้ไปทำงานก็ดีแต่ถ้ามีเวลาที่แบบว่าได้ไปเที่ยวแบบไปเที่ยวเลยจริงๆก็น่าจะดีไปกันแบบ
เที่ยวด้วย
ไปกันเป็นก๊วนๆเลยครับ
ครบทีมอืมเหมือนกันเหมือนกันครับอยากไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ ถ้าเป็นไปได้อยากพาขึ้นเขาอะ แบบว่าไปดูแบบ วิวภูเขาต้นไม้อากาศเย็นๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบ และอยากพาเบลลี่คาเทียไปไหนนะ
อยากพาไปทะเล
ปีใหม่ ทะเล
อืม
เล่นน้ำ
เอออยากแบบเออพาไปวิ่งตรงแบบทรายๆน่าจะสนุก
หาดทราย น่าจะชอบน่าจะดี 12บวก12เท่ากับ24ครับถูกไหม
ไม่ถูก
ยังไง
ผมว่า12บวก12เนี่ยเท่ากับ Lazada 12 12ช็อปเลย
เย้